สวีดัสสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม อาร์ โอ วี โหมด Carano Chess นะครับอ่า วันนี้ผมจะมาประกาศก่อนนะว่าเออนี่ถ้าผู้ติดตามเราถึง หนึ่งพัน คนนะผมจะจัดกิจกรรมการแข่งขันนะครับผมก็จะ มีเงินรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับที่หนึ่งถึงที่สี่นะครับผมก็ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคแล้วเราก็เข้ามาอยู่ในโหมดเกมนะตอนนี้ก็หมดสองไอเทมนะครับผมก็ได้มา เลือดกับคินะครับก็ไม่รู้จะเอามาทำไมนะ <laughs> เป็นไอเทมที่แบบเออไม่ได้ใช้งานเลยนะ ก็วันนี้จะมาเล่น combo ไอ Demon Hunter นะครับผมสามกันเวทนั่นเองนะมีคนขอมานะครับผม ซึ่งผมบอกก็ได้เลยว่า combo สามกันเวทนั้น เล่นกับอะไรก็อร่อยนะครับผมเหมือนกับเรากินข้าวกับผัดกะเพราอะไรก็อร่อยประมาณนั้นเลยนะเพราะว่ามันเป็น ของที่แบบ มันมันมันได้ใช้จริงอะครับเออประมาณนั้นไม่ว่าจะเป็น Demon Hunter กับหก Carry Demon Hunter กับ Element Demon Hunter กับไอ้สี่ Foreign Demon Hunter กับอ่า สาม Demon หรือว่า Demon Hunter กับไอ สัตว์ป่านะคือแบบมันเล่นได้หมดเลยจริงๆนะครับเออ ก็วันนี้ผมกะว่าจะมาเล่น Demon Hunter กับ Demon นะอืมแล้วก็สี่ Foreign นะครับผมอ่า ไม่รู้จะเป็นได้เปล่านะก็ลองดูนะ ซึ่งผมไม่เล่นแพ้นะเพราะว่าถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นแพ้แล้วคะแนนมันจะหายไปนะอ่า ก็เลยว่าจะเล่นชนะแบบทีเดียวเลยนะครับผมอ่า ซึ่งตัวแบกเราก็ตอนนี้ก็เป็น Foreign นะ ไอเทมก็กองแงงกองแงงนะครับ เออแต่ก็ลุ้นไปนะลุ้นไป ก็หวังว่าอย่าให้เจอที่บ้านลงบ้านเออประมาณนี้ก่อนเก็บ stack ไปก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้ถ้าผมเจอบ้านนี่ผมสู้ไม่ได้นะผมเจอฟอเรนสองดาวเนี่ยเห็นไหม ถ้าไอเทมขอดีด้วยนะประเด็นเนี่ย อืม ก็อย่าลืมกันนะอย่าลืมกดกด subscribe ให้ให้ผมเยอะๆนะ <laughs> ให้มันรีบถึง หนึ่งพัน นะอยากเริ่มอยากจัดกิจกรรมแล้วนะครับผมอ่า ถ้าถึง หนึ่งพัน เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวผมก็จะมาลงนะรายละเอียดของกิจกรรมนะแต่ผมก็ตั้งตั้งเป้าหมายไว้แล้วแหละนะ ซึ่งผมอยากจัดนะครับผมอ่า โหยบ้านนี้สมุดหายาสมุดเขียวด้วยสู้ไม่ได้ขอให้ไม่เจอด้วย โอเครอดไปนะ ซึ่งคอมโบสามกันเวทนั้นก็แบบมันจะกันพวกนาคอสเปต้าพวกนี้แบบสบายสบายเลยนะอืมแต่มันจะไม่ค่อยกันไอ้พวกเทนไอ้พวก true damage นะอันนั้นมันแรงเกินนะครับอ่า ส่วนมากก็เขามักจะเล่นกับหลายๆเซตได้แต่วันนี้ผมก็กะจะมาเล่นแบบเซตแบบ มั่วๆแบบพี่เล่นพี่เล่นนะเออ <laughs> เพราะว่ามันใส่กับอะไรมันก็อร่อยจริงๆนะ Demon Hunter เนี่ยเออ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะหรือว่าเสียงผมอาจจะแบบไม่ไม่ชัดเจนหรือว่าอะไรเงี้ยมันตื่นเต้นนะครับเวลาอัดคลิปแต่ละทีเนี่ยผมตื่นเต้นมากเลยนะแทบจะไม่เป็นตัวของตัวเองอยู่แล้วโอ้โหและไอเทพผมยังกำเลยวะ เอาไงดีวะ นี่ไวโอดีไหมเนี่ย เอาเอาแรดมาสองดาวก่อนเน้นตัวแข็งก่อนนะ อืม ไม่ได้ปะ ไวโอก่อนแล้วกัน แล้วก็ให้ฟอเรนนะให้ฟอเรนถึกๆไว้ หวังว่าจะจะมานาจะมานะคลิปเนี้ยคลิปที่แล้วคือไม่มีมานาเลย มีอะไรสมุดเขียวปะเออ โหคือแบบลำบากมากนะครับ แต่ละคลิปนี้เวลาผมอัดนี้มันต้องเจอเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งจริงๆนะแต่ละคลิปผมที่เห็นมานะเออ โอ้เจอฟอเรนสองดาวว่ะสู้ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่นะน่าจะได้อยู่ได้โอ้ยได้อยู่ครับเกาะผมเด้งนะ พอดีเลย โอเค ยังไม่แพ้นะ แต่ละของแรงเอาเอาเป็นแรงเบเกอร์แล้วกันนะ อืม เอาอะไรไปดี อันนี้ไปแล้วกัน และเราก็ยังถือว่าเป็นตัวแบกอยู่นะ อ่าฟอเรนสองดาวเลยหรือเปล่า ไม่นะครับ อืม ขึ้นไหม อ่ะแบบนี้แล้วกันนะ เออช่วงนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ว่าผมจะทำคอมโบอะไรต่อไปลองลอง คิดคิดคิดมาให้ผมได้นะอืมใครที่แบบชอบดูเกมแนวนี้นะ คิดมาให้ผมได้เลยนะโอ้โหแล้วฟอเรนขอเล่นเรื่องนี้ผมก็แพ้สิครับ อืมนี่แหละ ตัดเลือดต้องมาด่วนแล้ว <laughs> อืม ที่จริงเราชนะนะแต่ฟอเรนมันลุกขึ้นมาแล้วมันโดนฮิวอีกนะ รับไม่ได้เลย อืม เอ่ออะไรดีวะเดี๋ยวแป๊บคิดก่อนฟอเรนอีกตัวลงแทนวีล่าดีไหมเนี่ย หรือว่าไม่ดี อืม ผมว่าดีแหละนะอืม โอ้โหบ้านนี้ก็ของพร้อม บ้านผมไม่มีมานานอีกแล้วเนี่ย อืมเอาไบโอมานะ เฮ้ยแพ้แพ้ผมแพ้ปะเนี่ยโอ้แพ้ว่ะคุณผู้ชม เลือดมันเด้งรัวๆเลย ขอตัดโอ้โอเคอย่างไรตัดได้เนี่ย ลดหมากได้ก็ยังก็ยังดีนะ เอ่อ ตัวก็อยากได้ โอ้โห ขายก่อนดีไหมเนี่ย อ่ะ เอาตัวนี้มาก่อนนะ เผื่อผมจะขึ้นเป็นสี่ for sub ได้นะ อืม เราจะได้มีตัวแข็งขึ้นนะ โอ้ฮายายอน แพ้เปล่าวะเนี่ย เฮ้ย ได้อยู่คุณผู้ชม ถ้าแทงฮายากว่านี้ถือว่าผ่านแล้วนะ ยินเออแบบนี้โอเคสวย โอเค ล้มที่หนึ่งได้แล้ว เดี๋ยวตาหน้าก็ถ้าอลิสกับแอนเนตมาก็ลงเลยนะ เราจะได้สี่ for sub นะ มันจะได้มันจะได้เก่งขึ้นนะครับ นาคอสมาก็ดี ฟาเรียนสองดาวแล้วอลิสมาว่ะ โอเค ตอนนี้ตัวเราก็น่าจะอึดมากๆนะ พอดี ฟาเรียนเราสองดาวแล้วนะ ก็น่าจะแพ้ยากหน่อยนึงนะ ถ้าเราได้ไอ้ฟอร์ซับมาอีกนะ ถ้าไม่ไปเจอตัดเลือดก่อนนะ แต่ผมเนี่ยขอมานาก่อนเถอะ โอฟมาก็ได้นะ เพต้าผมจะได้แบบเป่าทุกทางนะ อืม ได้ของสองชิ้นด้วย อาจจะได้ยิน โอ้ย ของดีอยู่นะ อาจจะได้ยินเสียงฟ้าร้องนะคุณผู้ชม เพราะตอนนี้เหมือนพายุจะเข้าบ้านผมเลยวะ อืม อันนี้ให้ให้เป็นวีล่า วีล่าก่อนไหม ให้วีล่าเล่นนะ โอเค ประมาณนี้เราขึ้นเป็น for sub ได้แล้วนะ อืม วีล่าสองดาวแจ่มเลย โอเค สวย เออ โอเค เอเน็ตมา สวย ขายอะไรก่อนเนี่ย เฮ้ย เล่นได้อยู่มั้ง นาคอสมาหลังว่ะ เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ คุณผู้ชม ได้อยู่ ตัวเราแข็งแล้ว โอเคนะ <coughs> โอเค เอาเป็นสร้อยแล้วกันนะ เพราะว่าเราต้องการมานานนะครับ เอาดาบคีไปเลย ใส่ตัวอะไรเดีย ไม่รู้อะ ใส่มั่วไปก่อนแล้วกัน ยังไงก็ขอให้วิล่าเราได้เปิดนะ ต้องการเพต้านาคอสมากเลยตอนเนี้ย มาหลอด เอามาหลอดมาเล่นก่อนแล้วกัน เฮ้ย ที่จริงผมไม่น่าขายเลยว่ะ น่าจะให้ไอ ตัววิล่ามันได้เดมอนนะ เพราะสองเดมอนมันไม่แสดงผลนะครับคุณผู้ชม นี่คิกซี่นะ อืม เราน่าจะเอาลงอยู่มั้ง เอาลงอยู่มั้ง เรามีตัดเลือดนะ เออ เอาลงนะ เนี่ยครับ มีตัดเลือดชีวิตก็สดใสขึ้นเยอะนะ ผมบอกเลย โอเคนาคอสมานะ โอ้นาคอสมาอีกสองดาวเลยเปล่าไม่นะ งานเพต้าด้วยนะเนี่ยที่จริง เพต้ามาผมกะจะให้เพต้าเปิดเป่านะ เพราะว่าเรามี scope ในการในการเล็งนะ จืบจืบจืบ โอเคนะเดี๋ยวยังไงดี ตอนนี้ผม กังวลว่ะคุณผู้ชม <laughs> กังวลว่ามันจะไม่สำเร็จนะอืม แต่ไม่เป็นไร น่าสำเร็จอยู่อ่าย้อนย้อน เฮ้ยเฮ้ยย้อนมันถึกว่ะ ได้อยู่นะเรามีตัดเลือดอ่ะ ใช่ปะ เรามีตัดเลือดเราต้องชนะดิ เออ ผมบอกเลยมีตัดเลือดอะไรก็ลอยหมดแหละ อืมว่าแล้วเอาผมไม่ลงหรอก พูดตรง <laughs> โอ้ยตอนนี้เราก็ชนะยาวเลยนะ เรายังไม่ลง Demon Hunter เลยนะตอนนี้ ผมว่า Force Up มันเล่นขึ้นต้นเกมง่ายกว่านะก็เลยตัดสินใจเลือก Force Up ดีกว่านะ เดี๋ยวรอ turn creep ดีกว่านะ turn creep ว่าผมน่าจะโยกอยู่มั้งนะ ถ้าเกิดว่าตัวออกนะถ้าตัวไม่ออกก็ยังไม่รู้เลยนะ อืม โอ้ยบ้านนี้ยอนมีกอเกิดว่ะ เฮ้ยแต่เราเป็นนอร์แมนนะเราสะท้อนตายได้นะน่ะยิงเองตายเองเปล่า โอ้ยมันไม่ยอมตายป่ะ อืมอืม เฮ้ยผมแพ้ได้เนี่ยไอยอนเล่นเงี้ย ยอนยิงกูกลางหลังเลยอะเออมาหลอดโดดไปก่อน เอ้ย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  แตกไหมโอ้โหเสมอว่ะนิดเดียวอ่ะ อือหือไอยอนไอเวน เอาไงดีขาย ขายแล้วไปไป Demon ไหม อืม อ่ะเอาเป็น Demon ก่อนแล้วกันนะสอง Demon นะ ลูกครึ่ง Demon นั่นเอง อืม เออ เดี๋ยวผมว่าผมจะขึ้นเป็ดไปตามหาม้านะเนี่ย บัตรอัพดาววะเนี่ย โอ้ไม่ใช่นะเอาเป็นไกอาแล้วกันนะครับ คือขึ้นไปตามหาม้าอะไรแล้วกันดีไหมเนี่ย โอ้ลิกเตอร์มาว่ะโอ้ได้สาม Demon เลยนะเอ้ยดีดีดี เอ่ออันนี้ใส่ให้ เอ่ออะไรดีวะฟาเรนเหรอ เอาเลือดออกไหม เออ เออ ลิกเตอร์ดีกว่า โอเมนมาสองตัวเลยวะ เอาไงดีอะ เอาลิกเตอร์อีกตัวนึงขายอะไรทิ้งก่อนเนี่ย นาคอสก็ไม่สองดาว โอ้ยบ้านนี้เราแพ้นะเนี่ย แพ้ปะ เฮ้ยชนะอยู่นะคุณผู้ชม เพราะว่าตอนนี้มันเป่าเราไม่เข้านะเพราะว่าเราเป็น สาม Demon Hunter อืม มาหลอดไม่สองดาวสักทีเนี่ย ผมว่าจะขายฟอเรนทิ้งแล้วเอามาหลอดไปโยกเล่นแล้วเนี่ย เออตัวที่สองมันยังหาอย่างยากเลย เพต้าก็ไม่มา ม้าก็ไม่มานี่ขึ้นแปดแล้วหืมของเน่าอีก อืมของจะเน่าขนาดนี้ อ่า โอ้ยเพต้ามาละ อืม โอ้โหตังก็ไม่พอว่ะจะซื้อมาหลอดก็ เอาเพต้าลองเปิดเป่าดูนะไม่รู้จะ work ป่ะนะ ลองมันดูก่อน เผื่อมัน work โหเจอยอนอีกแล้ว ยอนมีหินเดย์ด้วย โอ้โหผมว่าไม่น่า work แล้วช็อตเนี้ยยอนฟรีมากเลย ยอนโคตรแรงนะยอนมีก่อเกิดอีก โหไม่ได้ครับไม่ได้แพ้จริงว่ะ อืมแพ้เลยนะ ของไอเดียม้าก็ไม่มาเลยตอนนี้ผมขาดแค่ม้านะเนี่ย หาก่อน โอ้ดีแลกมาไว้ด้วย อืม อ่าขึ้นขึ้นกระดานก่อนแล้วกันนะ อืมอืมอืม ครบยังวะ ขาดอะไรวะเฮ้ยผมเออผมขาดอะไรวะคุณผู้ชม ขาดอะไรวะเฮ้ยเออเออสมองเอ้ยนาคอสเฮ้ยลงไม่ทันคุณผู้ชม เฮ้ยผมเออ ผมแล้วต้องเอานาคอสเออผมต้องเอานาคอสแทนแทนตัวอะไรวะ เฮ้ยผมเออวะคุณผู้ชมไอ้เมื่อกี้เออเออจริงขอโทษขอโทษ โอ้ยเจอม้าด้วยเอาลงอยู่มั้ง เพต้าเราฟรีอยู่นะ โอเคสวยพอดีเลย โทษโทษโทษผมเออผมเออ <laughs> มันก็จะเบอร์เบอร์ลวนๆหน่อยนะอืม เอ่อ อะไรวะอ่ะแบบนี้แล้วกัน เอา มาหลอดไป ซื้อมา โอ้ยนาคอสสองดาวอีก โอ้ยอย่างนี้ต้องเล่นนาคอสแล้วโอ้แต่ไม่ทันแล้วว่ะคุณผู้ชมเอาไว้ตาหน้าแล้วกัน ตอนนี้ผมขาดแค่ม้านะเนี่ย ถ้าม้ามานี่คือ คือสวยแล้วนะ ม้ามานี่ผมเทขึ้นกระดานนะ ตอนนี้ต้องการม้าอีกแล้ว เนี่ยเกมไหนพวกแม่งม้ามันหายากจังวะ โอ้ยแพ้นะเนี่ย เอาช้างไม่ลงเลยผมอะ มารอดโดดอีกหนึ่งจิก ตุ้ม โหแม่งมันไม่แตกอะมันถึกเกิน อือมาหลอดที่จริงผมสองดาวนานแล้วนะ ถ้ามาหลอดสองดาวผมว่าน่าจะเก่งอยู่นะ อืม อืม แล้วเริ่มเข้า late game แล้วด้วยไง อืม ผมต้องการม้าคุณผู้ชม ถ้าม้ามาปุ๊บนี่ combo เราจะแบบครบเลยนะ เผ่าปีศาจคือครบเลยอ่ะ อืม เฮ้ย มาดูกันว่าจะทำสำเร็จไหมเนี่ย เพต้าก็ไม่สองดาวนะ หืม เป็นไอเทมที่แบบ ไม่ค่อยได้ใช้ว่ะ เออ ดีไหม ดีสักตานะ โห แม่งไม่ไม่ขึ้นเลยว่ะ ผมรอขึ้นเก้าแล้วกันนะ มันจะได้ไปออกไปหาม้าง่ายหน่อย ถ้าม้ามาปุ๊บนี่คือทุกอย่างเราจะครบ perfect เลยนะ ตอนเนี้ยเล่นแบบตามผมแบบนี้นะ ถ้าม้ามานี่คือ perfect นะ มีโอกาสติดสี่ได้นะครับ ไอ แบบแบบนี้ก็ตามนะ โอเค เป่าสวย เป่าโดนม้าเขาด้วย อืม ว่าแต่ยอนเขาฟรีมากเลยอะคุณผู้ชม น่ะ ดูยอนมันดิ โอ้ลำยังไม่เข้าเลยนะน่ะ โอ้ แล้วฉีเตะหลังรัวๆ แตก หืม เฮ้ย ผมจะแตกจริงไหมเนี่ย อย่าให้มันตบกันเอง มันก็ไม่ตบกันเองซะด้วยประเด็นนะ เออ ผมจะแพ้อีกแล้วเหรอเนี่ย อย่าบอกนะคลิปนี้ต้องทำใหม่ สมุดมาแล้วกันนะ เอาให้ใครดีอะ นาคอสไหม ให้นาคอสล่านเผื่อนาคอสได้ลำลำเร็วนะ รอม้ามา ม้ามันก็ไม่มาสักทีเนี่ย ผมว่ามันต้องขึ้นแล้วแหละ อ่ะ ขอขึ้นเลยแล้วกันนะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้ผมมีโอกาสที่จะแตกสูงมากเลย เนี่ยม้ามยังไม่ออกอะจนถึงวินาทีเนี่ยคุณผู้ชม เอ้ยฟ้ามันแกล้งอะไรผมวะเนี่ย แล้วผมก็โดนย้อนแบบหืม นาคอนแม่ลำอีกแล้ว โอ้ผมแก้ไขเกมอะไรผิดปะเนี่ย จึกนึงโอ้โหแตกก่อนอีก เฮ้ยเลือดผมจะไม่พอเล่นแล้วนะ เอาไงดีแก้โหนี่ผมเริ่มปวดหัวแล้วแก้สถานการณ์แบบนี้ยังไงดีเนี่ย เอาเป็นสามเมตรไปก่อนแล้วกัน หาม้าครับ โอ้โห ซื้อว่าจะเป็นนะไม่งั้นตัวไม่แข็งนะเนี่ย ผมผมต้องหาม้าจริงนะเนี่ย เอาไงดีเอาไงดีเนี่ย ให้มาหลอดไปด้วยผมว่า อันนี้ให้โอเมน มาหลอดก็ไม่ยอมส่งดาวนะ เพราะว่าถ้าให้มาหลอดไปนี่แบบเออแบบให้มันยิงโดนเกาะสะท้อนตายได้อยู่นะ โหผมแตกปะเนี่ยสู้บ้านนี้ได้ไหมเนี่ย โอ้โหนาคอสเทนโอ้โหเทน โอ้ผมว่าผมแพ้ปะ โอ้โหเทนมันฟาดรัวๆเลยปะ เฮ้ยอย่าเพิ่งแตกนะอย่าเพิ่งแตกขอร้องขอร้องโอ้โหแตกไปเนี่ย เฮ้ยแล้วมันไม่ตัดกันเองด้วยประเด็นน่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งแตกเถอะขอร้อง ขอแก้ตัวอีกตาหนึ่งได้ไหม อ้อนวอนขอชีวิตเลยนะตอนนี้ โอ้ยยังไม่แตกอะรอดอยู่ เหลือติ่งหนึ่ง ผมต้องการม้าเนี่ยตอนเนี้ย เฮ้ยมันหลอดสองดาววะ เอาละ อืม ขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนได้ไหมมันมันไม่ไหวแล้วเปลี่ยนทันไหมเนี่ย จะให้มานากับมาหลอดอะ โอ้แม่งไม่ทันหรอกคุณผู้ชม โอ้ผมว่าผมแตกครับคุณผู้ชมเรียบร้อยสู้ไม่ได้หรอกเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยได้อยู่เห็นไหมไอเทลมันยิงมาหลอดผมแตกอะ เออ บอกแล้ว โอเมนมีทั้งโอเมนเออไอเชี่ยผมรอดว่ะคุณผู้ชมไอสัตว์รอดอย่างปาฏิหาริย์ เอาละหืม โล่งอกนะเข้า turn creep แล้ว เดี๋ยวอาจจะไปเปลี่ยนเซตก่อนนะไม่ไหวว่ะเซตเนี้ย แล้วม้ามันหายไปไหนเนี่ยโอ้ย กูต้องการม้าเนี่ย โหมันไม่มาจริงว่ะ ดูดิผมรีแบบจนหมดตัว แม่งก็ยังไม่มา เอาผมว่าให้มาหลอดไปโดดดีกว่านะมาหลอดสองดาวแล้วน่าจะโดดเป็นจิงโจ้ได้อยู่ เออเดี๋ยว ขอใช้สมองแป๊บนะคุณผู้ชม เออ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  เอ แบบนี้ดีไหมวะ โอ้ยลิกเตอร์สองดาวอีก เออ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 เอานี้แล้วกัน เออเออ <laughs> เออคิดไม่ออกคุณผู้ชมแป๊บนึง เฮียเวลาก็น้อยเหลือเกิน ของล้นแต่ไม่ใช่ของที่ต้องใช้ อืมอืม เอออ่ะประมาณนี้แล้วกัน เออ โหแตกปะเนี่ย อือหืออือหือ มาหลอดได้โดดบ้างไหมเนี่ยเอฟเฟกต์หายปะเนี่ยมองไม่เห็นเลย เนี่ยผมโคตรเบื่อเลยเวลาเอฟเฟกต์หายเนี่ย เฮ้ยชนะอยู่โอเมนเอาให้เหรอคุณผู้ชม เฮียกูรอดเพราะโอเมนอีกแล้วเหรอ ตอนนี้ combo เราแทบจะครบแล้วนะเราแค่เอาม้ามาลงแทนลิเลียนหน้านะครับมันก็ครบเลยนะเออแต่มันไม่เอาหมายให้ผมไหมดิ เฮียแม่งมานานแล้วกัน ขอโอฟได้ไหมอ่ะแม่งโอ้โหโอฟไม่มาอีกเกมบ้าอะไรวะเนี่ย เออเอานี้ให้ลิกเตอร์แล้วกันนะ แม่งหมาก็ไม่มา ทำอะไรก็ไม่ได้แล้วเกมเนี้ยคุณผู้ชม ต้องยอมรับโชคชะตากรรมนะ แต่ก็ถือว่าเรารอดมาเยอะอยู่นะเออ จะว่าไปนะเจอม้า แพ้นะบ้านนี้อืมเราสู้ไม่ได้จริงๆ เพราะว่าม้ามาหลอดผมโอ้โหแม่งกว่าจะได้โดดแม่งม้าโดดแม่งไม่รู้กี่ทีแล้ว โอเคก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะก็ที่สองนะก็ ก็ยังโอเคอยู่นะอย่างน้อยก็ยังติดติดหนึ่งในสามหนึ่งในสี่นะ นะดูผมรีจนอะม้าแม่งมันยังไม่ออกนะ ก็ถือว่าไว้แก้มือรอบหน้าแล้วกันนะจะมาทำให้สำเร็จนะ ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะก็อย่าลืมกันนะผมกดไลค์ก็กดไลค์อ่ะกดติดตามกันเยอะๆนะครับผม แล้วเรามาร่วมกิจกรรมไปด้วยกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ